อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยที่ยังอยู่ในระดับต่ำและก้าวไม่ทันกับการปรับตัวสู่โลกยุคใหม่ ปัญหาหลักที่สำคัญส่วนหนึ่งมาจากกฎหมายจำนวนมากที่ล้าหลัง ส่งผลให้เป็นอุปสรรคต่อการปรับตัว และต่อยอดไปสู่รูปแบบเศรษฐกิจแห่งอนาคต เช่น กฎหมายการทำงานของคนต่างชาติ กฎหมายการท่องเที่ยว กฎหมายการทำธุรกิจระหว่างประเทศ กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาและศิลปะ กฎหมาย Capital Gains Tax และกฎหมายพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หากประเทศไทยแก้ไขอุปสรรคต่างๆในด้านกฎหมายได้ ก็จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด และปรับตัวสู่โลกยุคใหม่ได้อย่างรวดเร็ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ EEC Focus กับแพรววันวณิชพัฒน์สอนธนาพิชัยค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามภาพรวมของธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการสร้างรายได้เข้าประเทศไทยค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในแง่กฎหมายกฎระเบียบนะคะ ที่ฉุดรั้งการเติบโตของภาคการท่องเที่ยว อาจจะไต่ระดับไปสู่การท่องเที่ยวรายได้สูงได้ค่อนข้างยากค่ะซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามดูถึงแนวทางในการที่จะปลดล็อกอุปสรรคตรงนี้นะคะ หากว่าประเทศไทยต้องการอยากจะก้าวไปสู่การท่องเที่ยวรายได้สูงที่ช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน จะมีแนวทางหรือวิธีการอย่างไรกันบ้าง ติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในแกนหลักของเศรษฐกิจในพื้นที่ EEC ค่ะ แล้วก็ยังเป็นภาคธุรกิจที่กระจายรายได้อย่างทั่วถึงนะคะ ตั้งแต่ธุรกิจขนาดใหญ่ไปจนถึงรากหญ้า ผลกระทบของโควิด -19 ที่ผ่านมาทำลายธุรกิจท่องเที่ยวของ EEC เป็นจำนวนมาก รวมทั้งกฎหมายที่ล้าสมัยก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญต่อการฟื้นตัว และการพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวสมัยใหม่ของ EEC ที่มุ่งไปสู่การท่องเที่ยวรายได้สูงค่ะ ล่าสุดรัฐบาลก็ได้พยายามจะแก้ไขกฎระเบียบนะคะ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวรายได้สูง กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ กลุ่มที่ต้องการจะทำงานในประเทศไทย และผู้ที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ เพื่อให้บรรดาชาวต่างชาติเหล่านี้เขาเข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็ท่องเที่ยวในประเทศไทยได้นานขึ้น โดยการออก Long Term Resident Visa หรือ LTR Visa ที่ให้ชาวต่างชาติมีสิทธิ์พำนักในประเทศไทยได้ 10 ปี รายงานตัวทุก 1 ปี จากเดิมที่จะต้องรายงานตัวทุกๆ 90 วัน แล้วก็ไม่ต้องยื่นขออนุญาตกลับเข้ามาในราชอาณาจักร อนุญาตให้ทำงานในประเทศไทยได้ แต่ว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการแก้ไขปัญหาได้เพียงแค่บางส่วนนะคะ เนื่องจากยังมีกฎหมายอีกหลายฉบับที่ฉุดรั้งด้านการท่องเที่ยว ซึ่งก็ได้แก่พระราชบัญญัติโรงแรมพุทธศักราช 2547 พระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ พุทธศักราช 2559 พระราชบัญญัติสถานบริการ พุทธศักราช 2509 และพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ พุทธศักราช 2551 ค่ะ ซึ่งข้อกำหนดของกฎหมายเหล่านี้อาจจะเป็นวิธีการที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์แล้วก็ลักษณะการประกอบธุรกิจท่องเที่ยวในอดีตค่ะ แต่ปัจจุบันรูปแบบการท่องเที่ยวเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ มีลักษณะการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้น เช่นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการแพทย์ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม แล้วก็มีผู้ประกอบการในลักษณะใหม่ๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น การให้บริการสถานที่พักแล้วก็พาหนะในลักษณะของเศรษฐกิจแบ่งปันหรือที่เรียกว่า sharing economy มีการให้บริการนักท่องเที่ยวของท้องถิ่นหรือชุมชน หรือว่า โฮมสเตย์และมีการควบคุมหรือว่ากำหนดมาตรฐานระหว่างกันเองของบรรดาผู้ประกอบการด้วยค่ะ โดยนายกสมาคมโรงแรมไทย คุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีได้ให้ความเห็นนะคะว่าธุรกิจโรงแรมมีความเกี่ยวข้องกับหลากหลายหน่วยงาน จึงต้องขอใบอนุญาตเป็นจำนวนมากค่ะ ภาครัฐควรจะทำศูนย์กลางหรือว่า one stop service ขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อออกใบอนุญาตของทุกหน่วยงานเอาไว้ในที่เดียวกันรวมทั้งให้หน่วยงานรัฐสามารถแชร์เอกสารร่วมกันเพื่อลดจำนวนการใช้เอกสาร นอกจากนี้ก็ยังมีร่างกฎหมายที่จะอนุญาตให้โรงแรมขนาดเล็ก เกสต์เฮาส์ หรือว่าโฮมสเตย์ เพิ่มปริมาณห้องพักจากเดิมที่กำหนดไว้ไม่เกิน 4 ห้องเป็น 10 ห้อง เพิ่มลูกค้าจากเดิมไม่เกิน 20 คนเป็น 30 คน ซึ่งผู้ประกอบการในกลุ่มธุรกิจโรงแรมมีความเป็นห่วงนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่มีกฎหมายเข้ามาควบคุมธุรกิจเหล่านี้ดังนั้นจึงมองว่ารัฐบาลควรจะสร้างกฎหมายเข้ามาควบคุมโรงแรมขนาดเล็กแบบเฉพาะเจาะจง แยกออกจากกฎหมายโรงแรมโดยทั่วไปจะเป็นการดีกว่าค่ะ รวมทั้งกฎหมายการห้ามจำหน่ายสุราในช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงหลังเที่ยงคืน ก็ไม่ได้สอดคล้องกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าโรงแรมเป็นพื้นที่ปิดควบคุมได้ ชาวต่างชาติเขาอาจจะอยากทานอาหารในช่วงบ่าย หรือว่าเพิ่งจะมาถึงโรงแรมในช่วงเที่ยงคืนอาจจะอยากดื่มสุราเฉลิมฉลองในปัจจุบันก็ทำไม่ได้ จึงอยากจะให้ปลดล็อกในด้านนี้ให้กับบรรดาธุรกิจโรงแรม เหมือนกับร้านค้าปลอดอากร แล้วก็ในสนามบินนะคะ ที่ได้ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีกฎหมายแรงงานต่างชาติที่ควรแก้ไขนะคะ เพราะว่าธุรกิจโรงแรมโดยเฉพาะในจังหวัดท่องเที่ยวหลัก ช่วงโควิด-19 มีแรงงานออกไปกว่า50%บางส่วนก็ยังไม่กลับคืนมาค่ะจึงอยากจะให้ภาครัฐเปิดให้แรงงานต่างด้าวจากเมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนามเข้ามาทำงานในโรงแรมได้ เนื่องจากปัจจุบันอนุญาตให้ทำได้แค่เฉพาะตำแหน่งกรรมกรแม่บ้าน แล้วก็คนสวน ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว ช่วยให้ผู้ประกอบการรายเล็กดำเนินธุรกิจได้อย่างถูกต้อง ซึ่งก็จะมีเรื่องที่สำคัญค่ะ ได้แก่เรื่องที่ 1 ปรับเปลี่ยนระบบการอนุญาต จากเดิมที่ให้ผู้ประกอบการจะต้องไปขออนุญาตก่อนเริ่มประกอบกิจการ มาเป็นให้สามารถประกอบกิจการได้ทันที และให้แจ้งข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เรื่องที่ 2 นะคะ การกำหนดให้ใบอนุญาตไม่ได้มีอายุ หรือให้มีระยะเวลาที่ยาวขึ้น เพื่อลดภาระของผู้ประกอบการในการต่ออายุใบอนุญาต 3 ลดขั้นตอนแล้วก็ลดระยะเวลาในการพิจารณาอนุญาตให้มีความรวดเร็ว โดยอาศัยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ และเพิ่มอำนาจให้นายทะเบียนหรือเจ้าหน้าที่สามารถพิจารณาอนุญาตได้เอง 4 ค่ะ กำหนดมาตรฐานในการประกอบกิจการให้มีความยืดหยุ่นต่อลักษณะของผู้ประกอบการ ปัจจัยทางพื้นที่ และสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการและนักท่องเที่ยวกลุ่มต่างๆ ตลอดจนการยอมรับมาตรฐานระดับนานาชาติ เพื่อลดภาระในการพิจารณาอนุญาต และการตรวจสอบของหน่วยงานภาครัฐด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ EEC Focus ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอดีๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ